รีวิวนาฬิกาดิจิตอลสวยมินิมอลสำหรับเอาไว้แต่งบ้านครับ ใครเบื่อนาฬิกาแขวนแบบเดิมๆ วันนี้ผมมาแนะนำนาฬิกาดิจิตอลอันนี้เลยครับ สั่งมาแล้วก็จะได้กล่องแบบนี้เลย สิ่งที่ได้มาด้วยก็จะเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สายชาร์จนะ เป็นสายที่เราจะต้องใช้เสียบไฟเพื่อเลี้ยงนาฬิกานะครับ ถึงแม้ว่านาฬิกานี้จะใช้ถ่านได้ แต่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนถ่านบ่อยๆ แนะนำให้ใช้ตัวปลั๊กนี้เสียบไฟเลี้ยงดีกว่าครับ ตัวนาฬิกาก็จะถูกห่อกันกระแทกมาให้อย่างดีครับ วันนี้ผมสั่งเป็นสีขาวมา ตัวนาฬิกามีน้ำหนักเบา ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นกระจกแบบนี้ ในส่วนของปุ่มปรับตั้งก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ สีขาวล้วนแบบนี้ก็ดูสวยมินิมอลดีนะ เรียบๆแต่ดูแพง วัสดุที่ทำก็เป็นพลาสติกเกรดดี ดูแล้วเป็นของคุณภาพไม่ก๊องแก๊งเลยครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ ทีแรกผมก็ตกใจนะครับว่าเขาลืมใส่ถ่านมาให้หรือเปล่า แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถเสียบปลั๊กไฟเลี้ยงแทนการใช้ถ่านได้ ตัวปลั๊กสามารถเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือแบบนี้ได้เลยครับ ตัวปลายสายจะเป็นชนิด Type A นะ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ Type C จะใช้ไม่ได้ ตัวปลั๊กเราก็เสียบเข้ากับนาฬิกาแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องเพื่อทำการตั้งเวลาได้เลยครับ การตั้งเวลาอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกับผมได้เลย ในส่วนปุ่มปรับตั้งทั้งหลายก็จะอยู่ส่วนนี้ครับ ปุ่ม Down Up เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งการปรับตั้งเวลา และการหรี่แสงไฟนะ มีโหมดตั้งปลุกมาให้ด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ปุ่มที่